ชอบไหมคะคุณยาย ชอบไหมคะ บรรยากาศข้างหลังสวยนะคุณยายติดภูเขา สวยมากคุณยาย ชอบไหมคะ
โอ้ยลมพัดปลิวหมดฟ้า
ไหนบอกสิชอบไหมคะ
ชอบอะไรไม่ชอบเลยสวยดี
มาบ่อยๆเอาไหมคะ
ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเลยนี้
นี่เดี๋ยวถ่ายส่งไปให้น้าแกะดู
เฮ้ยเอาทำไมแล้ว
ถ่ายให้น้าแกะดูว่าบรรยากาศข้างหลังสวยงาม บุคคลก็สวย
เออ
สวยในวัยกี่ปีจ๊ะคุณยายคะ
<laughs> สวย สวยอะสวยจริงนะตั้ง
สวยไหมจ๊ะ
จะเกือบร้อยแล้ว
กลับ เลยเหรอ แสดงว่าจะอยู่ถึง100นะ ใช่ไหมคุณยาย
บงอันนี้
ไม่บ้อง ต้องดู ลูกหลาน สี่หนุ่ม จบก่อนรับชุดคุยก่อน มีลูกมีหลานมีเหลนอยากดูไหมอยากดูไหม
มา
อยากเห็นไหม
ให้แม่ดูที่ถ่ายให้แม่ดูด้วย
เดี๋ยวก่อนคุยอยู่ยังไม่เสร็จ ชอบนะอากาศดีไหมคุณยายเย็นดีไหม
เอออากาศดีมากเลย
เนี่ยสวยเห็นไหมวิวสวย
อืมสวยนะสวย
ท้องฟ้าเป็นฟ้าเมฆเป็นเมฆ
อืมเออ
นะ
สวยดีเลย โอ้โหโล่งเลย
มาบ่อยๆเอาไหมจ๊ะ คนไม่มีคุณยายชอบไงแบบนี้
เออสบาย
บ๊ายบาย
ไปหลัง
ยกมือบ๊ายบาย
ไปหลังให้บ้องไหนบ้องแกะมาบ้าง
ยกมือบ๊ายบาย ดีๆได้มาผ่อนคลายนะอย่าไปคิดมากนะคุณยายนะ ยิ้มหวาน เดี๋ยวส่งไปให้น้องมิวดูด้วย เดี๋ยวได้น้องมาร์คไม่ได้มานะ
เออ
บอกน้องมาร์คสิมาดิ
เสียดาย
จะได้อะไร
เสียดายน้องมาเขาไม่มา
ไม่มีน้องมาร์คเหงาใช่ไหม เหงาไหมไม่มีน้องมาร์ค
อืม
ข้างหลังก็สวยคุณยายถ่ายคุณยายไปติดภูเขาสวยมากท้องฟ้าสวย ทานข้าวได้เยอะนะคุณยายวันนี้ เยอะไหม
ก็ได้
อร่อยไหม
ไม่เท่าไหร่
ถ้าทำเองอร่อยกว่าไหม
ไม่ทราบนะ
อยากทานอะไรอีกไหม อยากไปเที่ยวไหนอีกไหม
ตอบไม่ถูกเหมือนกัน
ไปต่อไหมเดี๋ยว
ไม่ทราบถามพี่กวาง
ไปเวียนรถเล่นไหนไหม
ก็ได้
ก็ฮะได้ไหม
อะไรนะ
บอกป้าจะไปไหนบอกป้าเลยคุณยายน้ำมันป้ามีเหลือเฟือป้าเป็นคลังน้ำมัน จะไปไหน
ไม่ทราบเหมือนกันไปไหนอะลูกกวาง
ถ้าจะไปก็เดี๋ยวให้น้องมาร์คมาขับให้ก็ได้ เหมือนไปปากซอย
ฮะ
ถ้าจะไปไหนให้น้องมาร์คขับให้ก็ได้เหมือนที่ปากซอยตรงนั้นเดี๋ยวให้น้องมาร์คมารอ
นี่ที่นี่มันสนุกแบบนี้อยากให้มันมาเห็นนะมันจะไม่มา
อ๋ออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าก็ได้นะคะอาทิตย์หน้าอ๋ออาทิตย์หน้าไม่อยู่ไปเข้าค่ายวลัยลักษณ์ มีน้องมิวไง
ได้เห็นแบบนี้
อืม ชอบใช่ไหมชอบนะ เดี๋ยววันหลังไปหาที่แบบนี้ให้เอาไหม
หาที่ไหนอีกอะ
อ๋อบ้านเรามีเยอะแยะคุณยาย เดี๋ยวค่อยให้น้องแกะหาให้ให้ป้าหาให้ ชอบบรรยากาศแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีคนละลมดี
อืม โอเค bye bye จบแล้วคุณยาย bye bye แล้ว bye bye ก่อน ยิ้มหวานหวาน รัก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 ทำแบบนี้ทำแบบนี้
รัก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 
เออรักใคร
รักทุกคน
ใครบ้าง
ไม่บอก
บอกหน่อยนะ
ไม่ได้
ป้ามาสีเลย
อาย รักใครบ้าง เดี๋ยวเขาเสียใจนะถ้าไม่บอกอ่ะ
รักทุกคน
ใครบ้าง
ทั้งสามคน
เอ้าแล้วไม่รักหลานสี่คน
นับดูทั้งหมดกี่คน
สี่คนโอ้ลืมไปแล้ว
นี่คือรักลูกหรือรักหลาน
นับดูว่าทั้งหมดกี่คน นั
ทั้งหมดกี่คนนะ
หนึ่ง
บดูสิ
ใครบ้างเอาที่รักเอารักใครบ้าง
ให้แกนับเอง ให้แกนับเองว่าแกมีลูกกี่คนมีหลานกี่คนแล้วรวมเท่าไหร่
เออ
หมดละบอกว่ารักทั้งหมด
มีลูกกี่คน มีลูกกี่คน
ไม่เอาแล้วยาวเหยียดแล้ว
ที่ตัวเองถามเขายาวเหยียดมาก
ต้อง
เห็นไหมเวลาเขาถามแล้ว
โอเค โอเคโอเค bye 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 จริงๆแล้ว bye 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 ก่อน bye bye เจอกันใหม่จ้า EP ต่อไป เจอกันใหม่จ้า EP ต่อไป
กันมากันใหม่
EP ต่อไป
ทีต่อไป ให้คนแก่
โอเค สวัสดีค่ะ